Toyota RAV สี่ ปี สองพันยี่สิบหก ถือเป็นหนึ่งในรถ SUV ที่หลายคนตั้งตารอ เพราะเป็นรุ่นที่มีความนิยมสูงทั่วโลก โดยเฉพาะในกลุ่มที่มองหารถครอบครัวขนาดกลางที่ให้ทั้งความทนทาน ความประหยัดและเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดการมาของรุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้ทำให้หลายคนสนใจว่าทาง Toyota จะปรับอะไรใหม่บ้าง และแน่นอนว่ามีทั้งดีไซน์ที่พัฒนาให้ดูทันสมัยขึ้น สมรรถนะที่ตอบโจทย์การใช้งานในเมืองและการเดินทางไกล รวมถึงเทคโนโลยีด้านความปลอดภัยและความสะดวกสบายที่จัดเต็มกว่าเดิม เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Toyota RAV สี่ สองพันยี่สิบหก ถูกปรับโฉมให้ดูโฉบเฉี่ยวและสปอร์ตมากขึ้น เส้นสายรอบคันถูกออกแบบให้มีความคมชัด กระจังหน้าใหม่ ทรงหกเหลี่ยมพร้อมลวดลายภายในแบบเมชอ ให้ความรู้สึกดุดันและแข็งแรงมากขึ้น ไฟหน้าแบบเลดที่ถูกดีไซน์ใหม่ให้เรียวและเฉียบกว่าเดิม พร้อมไฟ Daytime Running Light ที่ฝังไว้ในดีไซน์เดียวกันทำให้หน้ารถมีบุคลิกที่ชัดเจนด้านข้างตัวรถมีการปรับเส้นสายให้ดูมีมิติยิ่งขึ้น ซุ้มล้อถูกขยายเล็กน้อยเพื่อรองรับล้ออัลลอยขนาด สิบเก้า นิ้วลายใหม่ที่ดูสปอร์ตและพรีเมียม หลังคายังคงให้ตัวเลือกทั้งสีเดียวและทูโทนในบางรุ่นย่อย ส่วนด้านท้ายก็ปรับโฉมไฟท้ายเลดให้ดูเรียวยาวและมีความล้ำสมัยยิ่งขึ้น กันชนหลังถูกออกแบบใหม่ให้รับกับเส้นสายตัวรถ ให้ภาพลักษณ์ที่ลงตัวทั้งความดุดันและความหรูหรา ภายในห้องโดยสารของ RAV สี่ ปี สองพันยี่สิบหก ได้รับการอัปเกรดให้ทันสมัยและหรูหรามากขึ้น วัสดุภายในมีคุณภาพสูงขึ้นเบาะนั่งหุ้มด้วยหนังสังเคราะห์เกรดพรีเมียมในรุ่นท็อป พร้อมลายตะเข็บที่ดูประณีตคอนโซลกลางถูกออกแบบใหม่ให้มีความเรียบง่ายแต่ทันสมัย หน้าจออินโฟเทนเมนต์แบบสัมผัสขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเสียงถูกปรับปรุงใหม่เพื่อให้คุณภาพเสียงที่คมชัดขึ้น พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบใหม่ที่จับถนัดมือ พร้อมจอแสดงผลมาตรวัดแบบดิจิทัลขนาด สิบสอง นิ้วที่ให้ข้อมูลครบถ้วนชัดเจน ด้านความสะดวกสบายเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้ามีระบบระบายอากาศและระบบอุ่นในบางรุ่น เบาะหลังสามารถปรับเอนได้และมีพื้นที่กว้างขวาง เหมาะทั้งการใช้งานในเมืองและการเดินทางท่องเที่ยวกับครอบครัว พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังก็ถูกออกแบบมาให้ใช้งานง่าย เปิดปิดด้วยไฟฟ้าและสามารถพับเบาะหลังเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บของได้มากยิ่งขึ้น ในด้านสมรรถนะ Toyota RAV สี่ สองพันยี่สิบหก ยังคงมาพร้อมเครื่องยนต์ที่หลากหลายให้เลือก เริ่มจากกลุ่มเบนซิน สองจุดห้า ลิตรที่ให้กำลังเพียงพอสำหรับการใช้งานทั่วไป แต่ที่น่าสนใจคือรุ่นไฮบริดและปลั๊กอินไฮบริดที่ได้รับการพัฒนาให้มีประสิทธิภาพและประหยัดน้ำมันมากขึ้น รุ่นไฮบริดใหม่สามารถทำอัตราสิ้นเปลืองได้ถึงประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นอยู่กับการขับขี่ส่วนรุ่นปลั๊กอินไฮบริดมีกำลังสูงสุดกว่า สามร้อย แรงม้าสามารถวิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนได้ระยะทางเฉลี่ย หกสิบถึงเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง ซึ่งถือว่าเพียงพอสำหรับการใช้งานในเมืองแบบประจำวัน ระบบเกียร์ อี ซี วี ที ถูกปรับปรุงให้ตอบสนองได้ลื่นไหลมากขึ้น และมีโหมดการขับขี่ให้เลือกหลายแบบ ไม่ว่าจะเป็น Eco Normal Sport และ อี วี สำหรับรุ่น Plug-in ขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ Dynamic Torque Vectoring เอ ดับเบิลยู ดี ถูกใส่มาในรุ่นสูงสุดช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ทั้งบนถนนปกติและเส้นทางที่มีความท้าทาย ด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย Toyota RAV สี่ สองพันยี่สิบหก มาพร้อมชุดระบบ Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดที่รวมฟังก์ชันช่วยเหลือผู้ขับขี่ไว้อย่างครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้าและช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันตามรถคันหน้า ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบเตือนเมื่อมีรถในจุดอับสายตา รวมไปถึงกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา และเซ็นเซอร์ช่วยจอดระบบทั้งหมดนี้ถูกออกแบบมาเพื่อช่วยลดโอกาสเกิดอุบัติเหตุและเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ เมื่อพูดถึงเรื่องราคา Toyota RAV สี่ สองพันยี่สิบหก มีการตั้งราคาแตกต่างกันไปตามรุ่นย่อยและขุมพลัง รุ่นเริ่มต้นเครื่องยนต์เบนซินคาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดสาม ล้านบาท ส่วนรุ่นไฮบริดจะอยู่ในช่วงประมาณ หนึ่งจุดสี่ ถึง หนึ่งจุดหก ล้านบาท ขณะที่รุ่น Plug-in Hybrid ซึ่งเป็นตัวท็อปสุด จะมีราคาสูงกว่า หนึ่งจุดเจ็ด ล้านบาทขึ้นไปทั้งนี้ขึ้นอยู่กับออปชั่นและการนำเข้าในแต่ละประเทศสำหรับประเทศไทยถ้ามีการประกอบในประเทศก็อาจทำให้ราคาแข่งขันได้มากขึ้น และเป็นทางเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่มองหารถ เอส ยู วี ที่ครบครันทั้งความประหยัดและสมรรถนะที่แรง สรุปและ